กับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม World War ทู นะครับใน part ที่หนึ่งนั่นเอง เราอยู่กันในเกม World War ทู นะครับก็คือ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมสงครามโลกนะครับเป็นเกม World War ทู นะครับเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราก็เป็นทหารนะครับโอ้สวัสดีชาวโลกทุกท่านเราจะคืนความสงบสุขให้กับทุกคนเองข้าคือทหาร ข้ามีหน้าที่รักษาประชาชนไม่รอช้าท่านผู้ชมไปลุยกันเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนทุกคนลุยทำลายค่ายของพวกทำลายค่ายของไอ้พวกเยอรมันให้ได้ทุกคน โอ้โหกำลังรอผู้เล่นนะครับโอเคมา เปิดเรื่องมาโอ้โหได้ยินเสียงระเบิดด้วยครับน้องๆอือหือ น้องๆเอ้ยน้องๆเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างบนปะ ไปซุ่ม sniper ข้างบนดีไหมนะหรือว่าเราจะเป็นนักซุ่มหรือว่าจะเป็นนักโจมตี เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนระวัง เพื่อนระวังเพื่อนระวัง โอเคสวยเพื่อนสวย ตอนนี้นะครับเราได้รถมาก โอ้โหเพิ่มเลือดก่อนท่านผู้ชมตอนนี้เราเลือดลดมาก โอเคเปลี่ยนปืนก่อนเป็นปืนปืนปืนก่อนนะคะ โอ้โหเพิ่มเลือดก่อนจะตายจะตาย โอเคโอเคโอเคไปเลย นี่ไงนี่ไง โอ้โหมันเป็นอมตะเลยเอาระเบิดไปกินเลย เพิ่มเลือดโอเค โอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม ว้า เอาระเบิดไปกิน ระเบิดควันเอาไปกินเป็นปืน โอเคเพิ่มเลือด จะตาย โอ้โหดูระเบิดควัน โอ้ยตายเลยโหอะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ตายแล้วก็เกิดกลับมาเกิดใหม่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 ไปด้วย เฮ้ยเฮ้ย จะมาศัตรูด้วยเพื่อน เราต้องรอดไปด้วยกัน ดูจอแบบสายฟ้าแล้ว สวย โอ้โห พวกเยอรมันมันมาเยอะมาก เพิ่มเลือดก่อนจะตายจะตายจะตายเพิ่ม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  โอ้โหจะตาย โอ้โห เมื่อกี้นะคะกระสุนหมดต้องเติมกระสุนแต่เติมไม่ทันศัตรูเข้ามาก่อนเฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคสวยเพื่อนสวย สวย เดี๋ยวฉันจัดการศัตรูข้างบนเองเพื่อน ไม่ต้องห่วงเอ้ย ศัตรูเกิดศัตรูเกิด เพิ่มเลือดก่อนโอ๊ย ยังเพิ่มไม่ได้ยังเพิ่มไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ว้ายกระสุนหมดกระสุนหมด ว้ายกระสุนหมดแล้วย่อก่อน ว้าย โอ้โห โอ้โหตอนคือกระสุนในสงครามโลกที่สองเนี่ยมันจะมีน้อยมากอ่ะ เพราะว่าอดประชาชนอดอยากมากมาย โอเคสวยโอ้โหเหลือเหลือแต่ปืนพกกับกระสุนปืนกล หมด หมดกัน โอเค ผมว่าปืนอันนี้ไม่ต้องอัปเกรดอะไรมันก็ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันยิงแรงด้วยแล้วก็ยิงเร็วด้วยเลย กันไว้ก่อน ศัตรูมันต้องมาอยู่แถวๆนี้แหละเฮ้ยนั่นว่าแล้วไงว่าแล้วไง ระเบิดเอาไปกินเออเฮ้ยระเบิดระเบิด โอเค ทำลายหาศัตรูได้ทำลายศัตรูได้ไปหนึ่งที่ อยู่ในนี้เหรอ ใครวะใครวะ ว้ายตาย ใครวะใครวะ ไหนยอมรับมาเถอะดีๆ โอเคเรามีปืนใหม่แล้วโอ้โหตอนนี้ ทุกคนไปต่อระยะเลย เราชนะนะครับตาแรกนะครับท่านผู้ชมเราก็ชนะไปนะครับ โอ้โห ชนะข้อสูสีตอนแรกดำเนินการต่อนะครับดำเนินการ ไปเลยนะครับ รับตอนนี้นะครับเราปลดล็อกตัวละครมาถึงเลเวลสี่แล้วนะครับ โอเค เรามาเล่นอีกตาหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเรามาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากดเก็บก่อน มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย มีเงินนะครับ โอ้โหไปเลยไปการต่อสู้เลย ก็มาดิครับน้องๆ โอ้โหเราต้องไปทำร้ายฐานศัตรู ฐานศัตรูในป่าอือหือนี่มันเป็นที่อะไรเนี่ยโอ้โหนี่จะเป็น ทางใต้ศัตรูมั้งเนี่ย อือหือ เฮ้ย เฮ้ยเออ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  โอเค จัดการได้ไปหนึ่งคนละ เก็บปืนก่อน แต่ก็สุนเหลือน้อย โอ้โห ว้ายใครวะใครวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแน่มากเว้ย เราโดนลุมนะคะเมื่อกี้ ตรงตรงนั้นมันจะมีชายหาดอยู่ผมเคยเล่น มันมีชายหาดอยู่ตรงนั้นอะ ระเบิดเยี่ย ระเบิดเยี่ย โอเคสวยระเบิด อุ้ยใครตายวะเนี่ยสงสัยโดนระเบิดเราอุ้ย ใครวะ เฮ้ย เพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดเรียบร้อยว้ายใครยิงวะโอ้ยตาย มันหลบอยู่หลังโขดหินน่ะ โอ้ ไม่เฟแน่จริงออกมาสู้กันตัวต่อตัวดิครับน้องๆ ระวังระเบิดด้วยนะครับทุกคนไอ้พวกเยอรมัน มันมีอาวุธที่ล้ำสมัยมากโอ้โหตรงนี้โคตรเยอะเลยตรงนี้โคตรเยอะเลยระเบิดไปกินตูมเรียบร้อยแต่ก็ตายแค่บางคนไม่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนเลยครับน้องๆมา ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยอยากอยากจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นก็ต้องยิงหัวนะครับเหมือน Free Fire อ่ะ ต้องยิงหัวถึงจะจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นนะคะมันต้องยิงหัว กระสุนหมดกระสุนหมดเพิ่มเลือด สวยโอ้ศัตรูตรงนั้นไม่เยอะมากต้องรีบไปหาอาวุธใหม่ก่อนเฮ้ยเพื่อนขออาวุธหน่อยดิ ไม่ศัตรูเยอะมากเพื่อน ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคโอ้ย เพิ่มเลือดก่อนจะตายจะตายจะตายเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอ้ย เฮ้ยกระสุนหมด โอเคสวย ระเบิดไปกิ ระเบิดเอาไปกิน อ้าวตายเลยโดนลุม ทุกคนระวังตัวด้วยนะไอ้พวกเยอรมันมันยิ่งมีอาวุธล้ำสมัยอยู่มันน่าจะปล่อยมันน่าจะให้เครื่องบินมาปล่อยระเบิดแน่เลย ทุกคนระวังทุกคนระวัง เอ้ยโอเคเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย จัดการศัตรูแค่คนเดียวก็เกือบตายแล้วครับน้องๆจะตายแล้ว โอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดหลบ เรามีแค่ปืนพกกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว ขอปืนด่วนนี่ไงปืนปืนปืนระเบิด ได้ ใครบ้างอาจริงค่ะเอ้ย เพิ่มเลือดก่อนจะตาย โอเคยิงหัวนะคะถ้าเกิดว่าจะจัดการศัตรูได้ง่ายขึ้นก็คือต้องยิงหัวเหมือน Free Fire อ่ะ โอ้ยตายเลยกระสุนหมดต้องเปลี่ยนกระสุน ได้ปืนพกอะเมื่อกี้ เพราะว่ากระสุนมันหมดไงปืนกลอะ มีแต่ปืนพกอะ เรามีระเบิดควันสองลูกแล้วก็มีระเบิดตุ้ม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  สองลูกเข้ากัน เพื่อนระวังเพื่อนระวังนะไง พวกเยอรมันพวกเยอรมัน โอเคจัดการได้แล้วสวย โอ้พวกเยอรมันโดนลุมพวกเยอรมันเราเป็นถึงระดับเราไปถึงระดับหัวหน้านะครับเราเป็นถึงระดับหัวหน้า ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวว่าใครวะ เราหลบอยู่หลังโขดหินมันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหโอ้โหใครมันโหดวะต้องอาจไปยิงผู้พันระดับหัวหน้า โอ้โหลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอเคสวยหัวหน้าโอ้โหหัวหน้าต้องเพิ่มเลือดก่อนแล้วนะไม่งั้นหัวหน้าจะตาย ตายเลยหัวหน้าตาย โดนลุมหัวหน้าโดนลุมอีกแล้ว ดูตัวของพ่อลงสองข้อให้ดีๆ พวกเจ้าต้องเข้มแข็ง เพิ่มเลือดไปหนึ่งสเต็ป โอเคสวย ระเบิดไม่นะ เราชนะนะคะท่านผู้ชม วู้ วู้ เราชนะแล้วก็ยึดฐานที่มั่นของไอ้พวกเยอรมันได้แล้วนะคะน้องๆ เรายึดฐานพวกฐานที่มั่นเยอรมันได้แล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องบริการ channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย